สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 นี่คือ Ford Ranger Double Cab นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็เป็นโฉมก่อนจะเป็นโฉมปัจจุบันด้วย หน้าเนี้ย เป็นหน้าที่ตัว Raptor เนี่ยได้ความนิยมมากนะครับ แล้วก็ขนาดเป็นหน้าธรรมดาของเขาอย่างเงี้ยนะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่ตัว low นะ ดู detail ได้จากไฟนะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมแล้วนะฮะ แล้วก็ไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์เนี่ยเขามีมาให้นะครับ ส่วนแล้วก็ขอย้ำอีกอย่างไฟหน้าเราไม่ได้เปลี่ยนมาอย่างนี้เลยนะครับ คุณจะเห็นว่าถ้าคุณเปรียบเทียบนะ จะเห็นว่า detail ข้างในไฟเนี่ยเขาเยอะมาก ผมนึกออกแล้วเหมือน Transformer นะครับ เรามาดูด้านข้างกัน รายละเอียดทรงโป่งนะครับ ช่องไฟต่างๆนะ ไม่มีเบียดนะ อยู่ครบหมดนะครับ รถสภาพเกรด A ไม่มีชนหนัก เดิมทั้งคันมาอย่างนี้เลย อันนี้คือตัวอย่างของการเช็ดแล้วก็จอดเลย จอดขายเลย ผมจะชอบใช้คำว่าล้างจอดเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ผมเช็ดและขายเลยนะครับ โอเคนะ ล้อแม็กเดิมๆ1ชุดนะครับ บันได นะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีแตกลายงา โครเมียมเนี่ยเงาวิ้งไม่มีเบียดนะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้ว 60% นะครับ แล้วก็ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่จะบอกว่าฟรีดาวน์ถ้าใครมีสัก 5,000 หรือ 10,000 ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยเอาเครดิตดีๆมานะครับ มาดูกันต่อ High Rider นะครับ ตัวสูงนะแล้วก็อันนี้เป็นสีแดงตามเล่มเลยนะครับ เป็นแดงเฟอร์รารี่นะฮะ แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งทั้งคู่ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในเลยนะครับ โลโก้ XLT ยังอยู่ สติกเกอร์ Ranger สติกเกอร์ Ford อยู่นะครับ มาดูไฟท้ายอีกด้านหนึ่ง โอเคนะครับ แล้วก็ กันชนท้ายโคตรใหม่ นะเงาวิ้งไม่เคยกระทบ ไม่เคยโดนชน ไม่เคยสักนิดเดียว นะฮะ เรามาดูรอยอาร์คกัน เริ่มจากเม็ดอาร์คที่ดูง่ายมากและชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้ นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักเลยนะฮะ อยู่ครบหมดเลยนะ เนี่ยยันด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ขอดูด้านนี้หน่อยนะฮะ สีแดงเนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูอย่างเงี้ยครับ เป๊ะหมดเลยนะฮะ นี่คือตัวอย่างของน็อตที่ไม่มีขยับ ท้ายนี่ไม่โดนกระทบมาสักกันนิดเดียวนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่ง สำหรับด้านนี้รถก็เหมือนเดิมทรงสวยท้ายไม่มีห้อยนะ สติกเกอร์อยู่ครบหมด detail ทรงโป่งอยู่ครบนะครับ เป๊ะมาก เป๊ะ โครเมียมอยู่ครบหมด เป๊ะ เป๊ะ 2.2 ดีเซล เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะ โครเมียม อันนี้คือเครื่อง 2002 นะ เครื่องดีเซล เกียร์ออโต้ 6 สปีด กระจกมองข้างนะครับ โครเมียมเงาวิ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน สภาพด้านในนะครับ เบาะผ้าไม่มีขาดนะ ดำเมี่ยมได้สีเทาดำควันบุหรี่ จอเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดเลยแล้วผมได้ข่าวว่าไมล์น้อยแต่เดี๋ยวค่อยพาคุณไปดู นะครับปีกไม่มีล้มพลาสติกอะไรเป๊ะหมดเลยนะแล้วก็ มาดูแผงประตูกัน แผงประตูก็สภาพดีเยี่ยมนะครับ ผมให้ 100% เลยนะแล้วก็ใคร ผมย้ำหลายคลิปมากใครกำลังหารถกลับบ้านช่วงนี้แม่งโคตรเท่ตรงไหนวะเราจะได้ขับรถไปโชว์เพื่อนทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้นะเว้ยหลายคนอยากจะโชว์ซึ่งผมเวลามีรถใหม่หรือมีอะไรใหม่อยากโชว์ไหมอยากโชว์เหมือนกันผมก็ยอมรับตรงๆนะซึ่งช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้รถกลับบ้านไปนะฮะถ้ามาออกหลังปีใหม่ อารมณ์มันไม่ได้นะครับเพราะบางครั้งเพื่อนก็มีรถใหม่ไปเราก็มีใหม่ไปเหมือนกันมันแบบอารมณ์ร่วมมันได้เยอะนะครับมาดูแผงประตูด้านนี้กัน ผ้าไม่มีขาดหนังไม่มีขาดกระจกไฟฟ้าแผงประตูริ้วรอยขีดข่วนรอยขนแมวแม่งไม่มีเลยนะแล้วก็ ลำโพงเนี่ยแม่งไม่มีทะลุเลยนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหนังบวกมัลติฟังก์ชัน สภาพ 100% เอี่ยมมากนะฮะ ไมล์ประมาณ 70,000 กว่า นะครับ ไมล์ 74,885 นะครับ แล้วก็รถเนี่ยเป็นมือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวพี่ชี้ได้ให้ดูเบาะอย่างยังใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูเบาะนะครับปีกไม่มีล้ม ผ้าไม่มีขาดนะโคตรสวยผมเดาว่าคนน่าจะตัวเล็กมากในการขับคันนี้นะครับเพราะว่าเบาะผมไม่มีช้ำเลยนะ แล้วไมล์ก็ตามนี้เลยถ้าใครไม่เชื่อก็เอา ช่างมาตรวจก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าผมโคตรโชคดีที่ได้คันนี้มาอาจจะเป็นเพราะสีแดงด้วยก็ได้หลายคนอายที่จะขับรถสีแดงแต่ถ้าคุณแม่งไม่แคร์สีไม่เลือกเนี่ยคุณจะได้รถที่โคตรมีคุณภาพนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูข้างหลังเสร็จเราจะไปดูข้างหน้ากัน นี่ครับ เบาะแม่งแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ดูแผงประตูกัน แผงประตูอันนี้ผมให้แค่ 90% พอเพราะว่ามีรอยขีดข่วนนิดหน่อย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันนะฮะ มาเลยครับ รอยอาร์คพวกตรงนี้ ไม่อยากให้ดูแก้มเท่าไหร่เพราะมันถอดเปลี่ยนได้แต่ตรงเนี้ย ถ้าเปลี่ยนยังงานใหญ่เลยนะครับรอยอาร์คคมกริบเลยนะคมหมดเลยคุณเห็นพวกนี้ใช่ปะมันต้องกลมบล็อกอย่างนี้ถ้ามันเบี้ยวเนี่ยคุณต้องคิดได้แล้วว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น นะครับแล้วก็ ไม่ได้ลงน้ำยาไม่ได้ลงน้ำยา นะครับคานสวยมาก cover พลาสติกใสๆยังอยู่เลยไม่มีคนสอนให้คุณดูนะแต่ผมได้จากลูกพี่ผมมาบอกว่าตรงนี้ก็สำคัญนะครับมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ฮาๆแต่ว่าถ้ามีเนี่ยแสดงว่าเดิมแล้วก็มันมีวิธีดูด้วยว่าแม่งเพิ่งติดมาหรือว่ามันนานแล้วนะครับอันนี้คือนานมากๆแล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็นี่ เป๊ะมาก เป๊ะเป๊ะ ทุกคนพยายามดูไอ้สิ่งที่แตกต่างจากที่คุณเคยได้เรียนเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งเดิมๆเนี่ยว่าเฮ้ยอย่างเช่นตรงนี้นะเป็นรอยอาร์คนะอะไรอย่างเงี้ยแม่งโคตรดูง่ายแล้วแม่งปลอมง่ายแล้วพอคนรู้เยอะๆเนี่ยคุณเข้าใจปะ มันจะมีเทคโนโลยีการปลอมพวกนี้ขึ้นมา เพื่อให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคที่สอนมาเขาบอกว่าอันนี้คือรอยอาร์คไม่ชนนะคุณก็ดูไปแล้วคุณคิดว่าคนที่เขาปลอมเนี่ยเขาจะไม่ดูเหรอฉะนั้นเราต้องพยายามดูอะไรที่แตกต่างและเป็นไปได้อย่างเช่นที่ผมบอกอย่างนี้ อย่างนี้ พวกลึกๆเข้าไปอย่างนี้ แม้กระทั่งข้างในเนี่ยนะครับซึ่งไม่มีคนใส่ใจ แผงหลังข้างในนี่ก็สำคัญมากอันนี้คือเดิมหมดเลย นะครับแล้วผมโคตรยินดีที่จะให้ช่างหรือว่าให้บริษัทที่ตรวจรถที่มาตรฐานจริงๆมาตรวจนะครับก็ประมาณนี้คันนี้เป็นคันที่ผมโคตรภูมิใจและอยากให้พวกคุณแม่งได้ไปกับปีใหม่นะครับ ราคา 367,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนอย่างที่ผมแม่งเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ผ่อน 7,417 บาท 72 งวดนะครับ ก็ปี 2016 แถมเจ๋งสุดๆตรงที่ได้เกียร์ออโต้นะครับสนใจโทรมา 081-519-8985 พี่พันดีพนรัตน์ 1999 081-314-2568 เคมอนรัตน์ Line ID @WGY0880D Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะวันนี้ก็ประมาณนี้ผมหวังว่าจะไปก่อนปีใหม่แต่ผมก็มีความรู้สึกนะว่าต้องไปก่อนปีใหม่แน่นอนเพราะรถคันนี้แม่งโคตรสวยวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ